เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man the Strongest Server 717 กันในวันที่ 41 กันแล้วนะครับทุกคนครับผมมีหนึ่งคำถามจะถามทุกคนนะครับผมอยากทราบว่าคนที่ดูช่องผมอยู่เนี่ยเล่นเกม Line Ranger กันเยอะไหมครับเพราะว่าตามเดิมเนี่ยช่องผมเนี่ยทำ Line Ranger มาก่อนแล้วผมก็หยุดทำไปนะครับผมเลยอยากจะลองกลับมาลง Line Ranger ดูนะครับอยากจะเช็คประชากรคร่าวๆนะครับเผื่อลงไปแล้วไม่มีคนดูอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เลยคิดว่ามาสอบถามกันก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะมาก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ 24Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลา แถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ 2 แพ็คแรก ถูกสุดแค่ 17 บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด HEXANE ตอนจ่ายลดเพิ่มไปเลยอีก 5%นะครับ ลองดูนะครับเว็บ 24Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย 100% ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผมเมื่อต้นคลิปนี้ผมประชาสัมพันธ์ไปคร่าวๆนะมาวันนี้วันที่ 41 นะผมจะจบที่เลเวล 78 นะครับผมก็ขึ้นมาเมื่อเช้านี้นะฮะแล้วก็พลังตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 2,680,000 นะครับส่วนอันดับจะอยู่ที่ 124 นะครับผมอันดับ 123 เหมือนเดิมเลยนะฮะไม่มีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเลยนะครับส่วนผมก็ อันดับตกนะฮะมาแล้ววันนี้วงล้อผมไม่ได้เอาเหมือนเดิมนะเพราะว่าขี้เกียจดูโฆษณานะครับผมแล้วก็ตัวด้ามจะกดไปอีก5ใบนะวันนี้ผมยังไม่ได้กดเลย กดทีไรก็ใจหายทุกทีนะหมดไปทีละพันเพชรพันเพชรเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เหลือกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ8ใบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะซื้อให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเพชรเหลือเริ่มเหลือแล้วแล้วก็วันนี้ผมซื้อช็อกโกแลตไปที่92ครั้งนะครับป่องม่วงกดไป2ครั้งนะครับแล้วก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะยังเหลือไว้อยู่เดี๋ยวไปกดเอาก่อนนอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังดันได้อยู่นิดนึงนะส่วนวันนี้เนี่ยผมขึ้นราชาซีฟู้ดมาเป็น4ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวสถานีต่อไปนะขึ้นเป็น3ดาวม่วงนะครับเดี๋ยวดูก่อนระหว่างพี่ดำกับราชาผมเนี่ยใครจะขึ้น4ดาว3ดาวม่วงได้ก่อนกันนะแต่ผมว่าน่าจะทำพี่ดำก่อนแล้วกันเพราะว่าพี่ดำผมน่าจะเล่นยาวกว่านะแล้วค่อยมาใส่ราชานะส่วนตัวต่อไปที่ผมจะทำ4ดาวน่าจะเป็นเมทัลไนท์นะ ถ้าผมไม่ทำเมทัลไนท์ผมก็น่าจะเอาไปลงกับกิโลกิโลนะครับผมล่างเอเดนาบวกนะเพื่อทำขึ้น3ดาวแล้วก็จะมาแทนฟูบุกินะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่าให้ผมนำมาแทนฟูบุกิมันจะมีประโยชน์กว่านะครับซึ่งผมเดี๋ยวผมทำขึ้น3ดาวได้ก่อนเดี๋ยวผมเอามาเข้านะครับผมว่าขึ้น2ดาวไปแล้วพลังมันน้อยนะครับผมก็เลยไม่อยากเอามาใส่เท่าไหร่มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์นิดหนึ่งนะน่าจะเห็นจากปกคลิปกันแล้วนะครับผมจะมาทำการแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งผมจะมาทำการกันศูนย์กันพลังงานกันนะครับผมก็ผมขึ้นเลเวล78 มาเนี่ยมันจะปลดตรงศูนย์กันมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีดองไว้แค่240นะครับซึ่งยังไงมันไม่เกลืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้กดไปเลยนะอันนี้กดตอนที่มันฝึกให้เล่นอย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าผมกดมาเนี่ยมันไม่เกลือแน่นอนนะพลังเราจะคงไม่ต่ำกว่า 13,000 หรอกนะ ผมว่า วันนี้เนี่ยผมน่าจะขอสักแบบขอสัก 4-5 แสนเนี่ยมันจะดีเอานะ ถ้ามันได้ประมาณนี้ก็ถือว่ากำไรเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ มาก่อนจะไปกลั่นกันนะครับผมเดี๋ยวขอมาประชาสัมพันธ์ก่อนละกันนะ ถ้าคนได้ดูคลิปผมตอนนี้นะครับผมไอกิจกรรมโคมไฟปรารถนาเนี่ยน่าจะใกล้หมดกันไปแล้วก็อย่าลืมมาทำกันนะครับเพราะว่าผมลงคลิปไปเนี่ยน่าจะทันอยู่นะน่าจะเหลือประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก่อนที่มันจะหมดไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้จริงๆแล้วสารภาพเลยว่าผมไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะไอ้กด500เพชรเนี่ยเดี๋ยววันนี้กดหน่อยละกันนะ ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะผมเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอีเวนต์นี้ไม่ได้กดทุกวันนะครับก็เลยอาจจะได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้มีแค่400เองโอ้โหทันไหมเนี่ย800เนี่ยมันจะทันไหมวะเนี่ยโอ้โหใช้ตั้ง1,100เอาไงดีวะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเคลียร์แล้วกันนะถ้ามันขาดเหลือยังไงเดี๋ยวผมมาจัดการพรุ่งนี้ทีเดียวเพราะว่าผมอยากได้ตานักบวชอะหรือว่าผมควรทิ้งไปดีวะเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่อันหนึ่งแล้วนะ หรือว่าผมเอาอันนี้มาก่อนวะผมน่าจะเลือกได้อย่างเดียวว่ะผมน่าจะเอากล่องเลือกหินนี่ได้บวกมาก่อนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันกันหรือเปล่านะแต่ผมไม่น่าจะทันและคนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนกิลด์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาอยู่ในกิลด์ X Keen X High สักอย่างนะหัวหน้าทีมเป็นคุณวอตเกอร์นะครับผมซึ่งคุณวอตเกอร์แล้วก็คุณแสนดีเนี่ยเป็นคนชวนผมมานะผมก็เลยได้โอกาสก็เลยเข้ามาสักหน่อยนะครับผมก็กิลด์นี้ active กันดีจัดเลยนะก็วันนี้ต่อรองกิลด์ไว้ที่400นะครับซึ่งต่อชีวิตผมได้เยอะนะช่วงนี้เพชรผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะได้มาอีก400ก็ถือว่าหนำเลยมาผมมันได้เวลาแล้วนะที่เราจะมาทำการกลั่นพลังงานกันนะฮะผมหวังว่านะมันจะได้ต่ำๆเนี่ยผมขอสัก ต่ำๆเลยนะสัก300,000ได้โจมตีมาเนี่ยผมน่าจะขึ้นไปเยอะเลยนะไม่โจมตีก็ HP เนี่ยมันน่าจะดีดไปเยอะอยู่นะพลัง ขอสัก 3-4 แสน 500,000 ก็ได้ถ้า 500,000 นี่ก็จะยิ้มเลยนะ มา ทีแรกนะครับผม โจมตี 1% ได้มา 3,000 ไปกันต่อได้มา 9,000 บวกมา 9,000 โบนัสมา 12,000 นะดูจากตรงนี้ดีกว่านะเราจะดูจากข้างล่างแล้วกันนะรอบที่3นะครับผมรอบที่4รอบที่5นะครับได้มา 20,000 ได้เกาะมาไม่เอารอบที่6รอบที่7รอบที่8โอ้โหจริงๆแล้วมันอาจจะแหมได้สักแสนก็บุญแล้วนะเพราะว่ามันยังเป็นเลเวลแรกอยู่นี่หว่าผมก็ลืม เปอร์เซ็นต์ได้สีเขียวเนี่ยมันแค่ 15% เองนะ ไม่เป็นไรกดกันต่อรอบที่ไหนไม่รู้รอบที่9มั้งรอบที่9มั้ง รอบที่10ได้มา 47,000 จริงๆมันก็เยอะอยู่นะ 47,000 เนี่ย แต่ผมอยากให้มันขึ้นเลเวล2อะเอาไว้ให้เกินเลเวล2แล้วกันนะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตายกันโอ้โห 60,000 เลยเหรออัตรา critical 7% 60,000 เลยเหรอเอ้ย อันนี้ก็โอ้โหเอาไงดีวะ จริงๆผมคาดหวังไว้ 4-5 แสนเลย <laughs> ผมเปลี่ยนคำพูดแล้วกันนะมันไม่น่าถึงอยู่แล้วนะผมก็ลืมไปว่ามันเป็นแค่เลเวลแรกนะไปกันต่อผมไม่เอาแล้วกันนะ 60,000 เนี่ยผมขอขึ้นเลเวล2ก่อน ไปกันต่อครับยาวๆบอกเลย เหลืออีก80แล้ว70ได้ไป 14,000 โอ้โห รอบสุดท้ายก่อนจะขึ้นเลเวล2ขึ้นเลเวล2กันแล้วนะฮะ5รอบแล้วก็จากตรงนี้อีก1รอบกลายเป็น6รอบมาดูกันนะครับว่า6รอบนี้ผมจะได้พลังสักแสนหนึ่งหรือเปล่านะตอนแรกบอก 4-5 แสนไม่เอาแล้วเอาสักแสนเดียวแล้วกันนะ มารอบที่1ในเลเวล2อุ้ยได้มา 40,000 รวมตรงนี้เป็น 60,000 โอ้โหผมอยากหยุดว่ะได้เกาะมา 7% เอาไงดีวะมันน่าจะดีกับพี่ดำผมนะผมไปต่อดีกว่าวะอีก5รอบ โอ้โห 6,000 โอ้โหอีก3รอบขอสัก 60,000 เท่าเดิมได้ไหม โอ้โห700พลังเพิ่มมา2เฮ้ยความไวเพิ่มมา2โอ้โห อีก2รอบ โอ้โห 1,400โอ้โห -1โอ้โห โอ้โห -1ยังจะ -1ให้ผมโอ้โหอะไรอะไรวะเนี่ย มันยังจะ -1ให้ผมอีกอะโอ้โหเกย์ก็รักผมจัดเลยอะ โอ้โหคาดหวัง500,000ได้มา -1โคตรเกลือเกลือจัดอันนี้หลุดจัดเลยวะผมหลุดจัดเลยวะ โอ้เวรกรรม โอ้ไปทำบุญบ้างเถอะ เนี่ยครับหยุดที่ 60,000 ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่น่าเลย คาดหวัง 500,000 ได้มา -1โอ้จะบ้าตายนะครับ ไปหาตีเพื่อนกันดีกว่านะมาขอซัดคนที่ชวนผมเข้ากิวหน่อยแล้วกันนะคุณแสนดีพลัง2,800,000จริงๆแล้วผมควรจะพลังประมาณนี้นะวันนี้เนี่ยแต่ว่าผมโลภไปหน่อยไงได้มา -1ไงเป็นไงล่ะ มา จะว่าไปแล้วคุณแสนดีมี SSR บวกแค่ตัวเดียวเองนะไม่รู้ว่ากักไว้หรือเปล่านะน่าจะกักไว้เยอะอยู่แหละไอ้พวกหินเนี่ยพวกลูกแก้วเนี่ยหรือว่าได้ตัวเกลือๆก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เลยทำกาโร่มาตัวเดียวนะ แล้วมีท่านไนท์ผมมันตีเป็น 1,200,000โอ้ยไวไปว่ะผมกดคูณ2แล้วกัน กาโร่ขวนมาอุ้ยขวนแรงอยู่เหมือนกัน3 ล้าน3 ล้าน มา อีกาสนายไปแล้วผมลืมไปเลยนะว่าเพื่อนๆบอกว่าให้ผม เปลี่ยนตำแหน่งเมทัลไนท์นิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตำแหน่งแป๊บหนึ่งละกันนะเดี๋ยวจบคุณแสนดีก่อน นะฮะ ข้ามเลยแล้วกันนะน่าจะชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ทีมผมมี SR บวกทั้ง3ตัวจะแพ้ได้อย่างไรนะคุณแสนดี มาเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนทีมแป๊บนึงนะมีเพื่อนบอกว่าให้ผมนำอะไรนะลืมแล้วเนี่ย เมทัลไนท์ไว้หน้าราชานะครับผมมันจะ stun ไป มันจะ stun 4ตัวนะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะมาเรามาทดสอบคุณแพงกี้แล้วกันนะพลัง2,700,000มาดูกันว่ามันจะ stun 4ตัวจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วทฤษฎีผมเลยนะทฤษฎีผมเองเนี่ยมันควรจะ stun แค่2ตัวนะ มันจะ stun ทับกัน2ตัวซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่ามาลองดูกันนะโซนิกฝั่งทีเงาไปก่อนนะฮะ ก็ตามเมทัลไนท์ไปเลย ulti โอ้ มัน stun 2ตัวบน ผมก็ลืมไปว่าไล่โจมตีเนี่ยมันไม่ได้ fix ตำแหน่งนะมันก็เลย stun 2ตัวบนไปอย่างนี้ เฮ้ยไม่แน่ ไม่แน่ผมอาจจะชนะได้เยอะขึ้นหลังจากนี้ นะครับ แต่ผมลืมไปว่าเมทัลไนท์ผมไม่ได้ออก ulti นี่ว่า เพราะว่ามันใช้ลูกไฟหมดแล้วทีมหลังผม ใช่วะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าแผงหลังผมเนี่ยมันแย่งลูกไฟหมดแล้วนะครับหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ในเมทัลไนท์ผมตายไปแล้ว นะครับแล้วก็น่าจะแพ้นะคุณแฟรงกี้เนี่ยผมน่าจะแพ้คุณแฟรงกี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปทดสอบกับที่ไหนดีวะ ทดสอบกับในค่ายฝึกได้อยู่มั้งเดี๋ยวลองไปดูกัน นะครับ มาแพ้หรือชนะวะเนี่ยตอนเนี้ย อาจจะชนะได้อยู่นะเพราะว่าตัว damage ผมเนี่ยอยู่แผงหลังกันหมดเลยนะฮะ2ตัว3ตัว นะครับเดี๋ยวลองข้ามดูนะครับเผื่อมีแววอ่ะมีแววแพ้ไงเป็นไงล่ะ ก็คุณแฟรงกี้ผมแพ้อีกแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวผมขอลองฝึกซ้อมรบกันหน่อยละกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่า นะครับเราต้องทำไงวะเนี่ยผมไม่เคยอ่ะน่าจะประมาณนี้นะโอเคมาดูการนะครับโซนิก buff ความไวให้2ตัวหลังไปนะฮะแล้วก็ตามด้วยเมทัลไนท์ ulti stun 2ตัวอ๋อแล้วมัน stun 2ตัวอย่างนี้2ตัวแถวเดียวกันอย่างนี้มันจะ stun ทับไหมวะ ผมว่าน่าจะทับนะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยมันไม่มีลูกไฟถึงเมทัลไนท์ผมแล้วเนี่ย มันตีธรรมดาเหมือนเดิมนะอันนี้น่าจะมีค่าเท่าเดิมนะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปทำ combo นี้ใน คอกิโลกิโลแล้วกันนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไม่มีใครให้ผมไปตีแล้วว่าเดี๋ยวผมมาไล่ลบเพื่อนดีกว่านะคุณโคลาซอนไม่ on มา9วันเนี่ยผมไม่ได้ไล่ลบเลยว่ะ คุณอะไรวะเนี่ยมิสเตอร์เฟนชิพเนี่ยไม่ on แล้วใน9วันเนี่ยคุณหมดไฟ8วันเนี่ยคุณวิกเตอร์7วันโอ้โหผมไม่ได้มาเคลียร์นี้เยอะจัดเลยว่ะ นานจัดอะน่าจะบิดกันไปหลายคนแล้วนะ คุณเดอเมียงเนี่ย เคสเอ็น คุณ BM เนี่ยพลัง2.8 ล้านเนี่ยโอ้ย รหัสหาย V2 มีใครอีกไหมคุณไลเส้นก็บิดไปแล้วนะฮะ คุณอะไรวะเนี่ยซูซิกซูนิกนะครับไม่ on 1วันเนี่ยผมค่อยแล้วกันนะเผื่อไม่ว่างนะครับคุณเอ็กบอสนี่6วันแล้วนะฮะเห็นไปแล้วคุณสุดหล่อ33คุณพุชชี่นะครับคุณพุชชี่เราบอกว่าบิดไปแล้วนะก็ผมก็ยังไม่ได้ลบเพื่อนเลยนะ คุณ IT City ก็บอกว่าผมย้ายเซิร์ฟแล้วนะเจอกันใหม่5วันที่แล้วนะเจอกันครับผมเจอกันในเซิร์ฟเวอร์หน้านะครับ มาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ คุณ RPG NN2 นะครับผมชื่อคุณนะเนี่ย บอกว่าเป็น FC ครับอยากโดนตบนะครับพลัง1.3 ล้าน ผม add ไปแล้วนะฮะผมรับ add ด้วยนะ มาขอตบหน่อยแล้วกัน นะครับ รับน้องนะครับตบรับน้องนะ มามีเมือสกาดด้วยเมือสกาด แล้วก็พี่ดำ โซนิกเขาโอ้โหไวกว่าผมอีกว่ะ นะฝั่งสีเงามานะแล้วก็โซนิกผมฝังกลับนะแต่ว่า เพราะโซนิกเขายังไม่5ดาวนะก็เลยยังไม่ได้ buff ความไวมานะ เมทัลไนท์ผมก็เลยออกไปก่อนแล้วก็ตามด้วยอีกาซานายต่อยโซนิกตายไปแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยต่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับจากราชาซีฟู้ด แล้วก็ติดกันก่อนตายกันไปนะฮะพี่ดำผมปั่นปิดงานเลยหรือเปล่ายังนะครับติด ไอโล่นี่ครับผมติดโล่อมตะนะฮะ มาเมลสกาดฟาดมานะฮะผม ชิวๆผมบอกเลยชิวๆแล้วชุบฟูบุกิมาชุบมาไม่ได้เล่นอยู่ดีครับพี่ข้ามดีกว่านะครับ เรียบร้อยชนะนะฮะ ก็ผม add ไปแล้วนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่มีใคร add มาแล้วก็ไม่มีใครทักให้ผมตบแล้วนะคลิปก็เลยอาจจะไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่อุ๊ย ได้มาอีก200เอาไงดีวะ <laughs> คลิปหน้าแล้วกันนะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่า200เนี่ยน่าจะค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันใหม่แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาจัดการมาแก้มือนะวันนี้ไม่ไหวว่ะวันนี้ได้มา-1เนี่ยเหลือ0แล้วนะครับผม <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงใครที่อยากจะเติมเกมนะครับผมเติมได้ที่เว็บ 24pay นะครับผมใส่โค้ด HEXANE ลดเพิ่มอีก 5% นะครับฝากไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ